โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับก็จะเป็นตอนที่226ถึงตอนที่230นะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่226หลังจากที่พระเอกนั้นได้เดินสำรวจเมืองแห่งนี้มาสักพักแล้วเขานั้นก็ได้มาเจอกับชายคนหนึ่งที่กำลังก่อความวุ่นวายที่อยู่ที่นี่ทำร้ายผู้คนที่อยู่ที่นี่อีกด้วยซึ่งพระเอกที่เห็นก็ทนดูไม่ได้จึงได้พุ่งเข้าไปและก็จัดการฆ่าชายคนนั้นทิ้งในทันทีโดยไม่มีความปราณีเลยแม้แต่น้อยจึงทำให้คู่รักคู่หนึ่งที่ได้เห็นพระเอกนั้นทำร้ายชายคนนั้นไปเขานั้นก็ได้บอกให้พระเอกนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี่โดยเร็วและก็อย่ากลับมาที่นี่เป็นอันเด็ดขาดแต่ทว่ามันก็ไม่ทันแล้วเพราะว่ามันก็มีใครบางคนปรากฏตัวออกมาและก็ได้พูดบอกกับพระเอกว่าเจ้าน่ะกล้าดียังไงบังอาจมาทำร้ายคนของข้าวันนี้แหละข้าน่ะจะเป็นคนจัดการสั่งสอนเจ้าเองซึ่งมันก็ทำให้คู่รักสองคนนี้ที่ได้เห็นชายที่ปรากฏตัวออกมาพวกเขาก็รู้สึกตกใจมากเพราะชายคนนี้มีฉายาว่าเจ้าแห่งอสูรโลหิตมีนามว่าจิวโมชินโดยจิวโมชินที่ได้เห็นพระเอกนั้นได้ฆ่าลูกน้องของเขาไปเขานั้นก็ไม่รีรอช้าพุ่งเข้าไปเพื่อจัดการฟันพระเอกแต่ทว่าก็ยังดีที่พระเอกนั้นสามารถป้องกันการโจมตีนี้ได้และก็ทำให้ทั้งสองนั้นพุ่งเข้าต่อสู้กันอีกครั้งแต่ทว่ามันก็ยังดีที่มีธาตุดำมาทำการหยุดการโจมตีของชายคนนี้เอาไว้พุ่งเข้าโจมตีชายคนนั้นแบบรัวซึ่งธาตุดำก็มีความสามารถที่แข็งแกร่งกว่าจึงทำให้จิวโมชินก็ถูกการโจมตีของธาตุดำลอยกระเด็นแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปแต่ในขณะที่เขากำลังถูกธาตุดำฆ่าจิวโมชินนั้นก็ได้กล่าวขอโทษพระเอกขอร้องขอชีวิตพระเอกให้ไว้ชีวิตพวกเขาข้าผิดไปแล้วแต่ทันใดนั้นก็มีท่านผู้โสท่านหนึ่งปรากฏตัวออกมาและเขานั้นก็เป็นเจ้าของเมืองแห่งนี้อีกด้วยมีพลังที่อยู่ในระดับพันพชนแล้วที่มีพลังเทียบเท่ากับธาตุดำเลยก็ว่าได้จึงทำให้จิวโมชินที่ได้เห็นหัวหน้าของเขาปรากฏตัวออกมาที่นี่เขานั้นจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าเด็กสองคนนี้มันมาก่อความวุ่นวายและก็ฆ่าคนของพวกเขาอีกจัดการพวกมันได้เลยอย่าปล่อยพวกมันออกไปจากที่นี่เป็นอันเด็ดขาดแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ยอมรับความผิดนี้และก็ได้พูดกลับไปว่าเขานั้นมาที่นี่ไม่ได้มาก่อความวุ่นวายมาเพียงแค่ตามหาทางเข้าไปที่บึงมรณะเท่านั้นแต่ก็มาเจอคนพวกนี้ทำการเรียกเก็บทรัพย์สินจากชาวบ้านในการเดินทางไปที่นั้นเขานั้นจึงทำการจัดการคนพวกนั้นไปมันก็ไม่ผิดอะไรอยู่แล้วเพราะสถานที่แห่งนี้มันเป็นที่ของทุกคนใครที่สามารถเข้าไปได้ ก็เข้าไปได้ทุกคนไม่มีใครที่จะมาเรียกเก็บเงินทั้งนั้นจึงทำให้รองประธานหลิวที่ยินคำพูดของพระเอกเขานั้นก็เป็นคนที่ทำการก่อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเองแต่ทว่าเขานั้นก็ไม่อยากที่จะให้พระเอกรู้ว่ามันเป็นฝีมือของเขาเขานั้นจึงได้กล่าวตำหนิลูกน้องของเขาไปเพื่อเป็นการตอบแทนพระเอกและก็คำขอโทษของพระเอกเขานั้นจึงได้มอบยาอมฤตระดับ5เพื่อเป็นการตอบแทนในครั้งนี้ซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ได้รับไว้แต่อย่างใดเพราะเขานั้นมาที่นี่ก็ไม่ได้อยากที่จะมีเรื่องอยู่แล้วก่อนที่พระเอกจะเดินไปหาคู่รักทั้งสองเพื่อถามเรื่องราวและก็เส้นทางที่จะเดินทางไปที่บึงมรณะนั่นเองซึ่งมันก็ทำให้ปรมาจารย์หลิวรู้สึกไม่พอใจพระเอกมากในการกระทำของพระเอกที่มาหักหน้าพวกเขาแบบนี้รับรองได้เลยว่าถ้าเกิดไอเด็กคนนี้เดินทางไปที่บึงมรณะแล้วล่ะก็พวกเขานั้นจะส่งคนไปจัดการตามล่าฆ่าเด็กคนนี้ให้ได้แน่นอนแถมหลังจากที่คู่รักสองคนนี้ได้เรียกพระเอกมาแล้วเขานั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่าคนพวกนั้นเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่ก่อเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นคนจากตระกูลชินที่ทำการแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายผู้ยิ่งใหญ่เรียกเก็บเงินจากชาวบ้านที่เข้ามาเพื่อเดินทางไปบึงมรณะแห่งนี้จึงทำให้ทุกคนก็เลยต้องยอมและก็จำนนต่อพวกเขาไปไม่สามารถขัดขืนได้นั่นเองจึงทำให้พระเอกที่ยินแบบนี้เขานั้นก็ไม่อยากที่จะมีเรื่องเหมือนกันก็เลยต้องยอมและก็มุ่งเดินทางไปที่สถานที่ teleport มุ่งเดินทางเพื่อวาร์ปเข้าไปที่บึงมรณะในทันทีจนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็มาถึงที่นี่จนได้และก็ได้มาเจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่พวกเขานั้นกำลังถูกพิษจากตัวอะไรบางอย่างและมันก็ไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวที่ถูกจัดการฆ่ามันก็ยังมีคนมากมายที่อยู่ที่นี่ถูกฆ่าสังหารไปเรื่อยๆอีกด้วยและพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรที่ทำได้ขนาดนี้มันไม่มีแม้แต่ร่องรอยที่ทิ้งเอาไว้เลยทำได้เพียงแค่ทำให้นักสู้ระดับชวนก็ตายหาไปแบบที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำซึ่งมันก็ทำให้พระเอกนั้นก็ไม่เชื่อว่าสัตว์พวกนี้มันจะไม่มีตัวตนอยู่และก็จะไม่สามารถจับตัวมันได้พระเอกจึงได้ทำการใช้พลังจิตของเขาทำการโจมตีทั่วบริเวณรอบๆเพื่อตรวจสอบและก็หาจุดที่ปีศาจพวกนั้นอยู่จนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็ได้เจอกับพวกมันจนได้และก็ได้ทำการใช้พลังบาเรียขังพวกมันเอาไว้ในทันทีทำการโจมตีฆ่าสังหารโหดพวกมันไปได้อย่างง่ายดายและสามารถช่วยทุกคนเอาไว้ได้ในที่สุดจึงทำให้ทุกคนก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกในการช่วยเหลือของพระเอกในครั้งนี้จึงทำให้พวกเขานั้นก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำไมมีความสามารถขนาดนี้เพราะถ้าเกิดว่าบุคคลที่สามารถจับจุดพวกปีศาจโลหิตพวกนี้ได้ถึงแม้จะอยู่ในระดับวีรชนก็ไม่สามารถทำได้แบบนี้เด็กคนนี้ช่างแข็งแกร่งมีพรสวรรค์มีความสามารถมากจริงๆและภาพก็ตัดมาทางฝั่งปรมาจารย์หลิวซึ่งก็เป็นแผนของเขาแล้วที่ได้ส่งพระเอกนั้นไปที่บึงมรณะและต่อจากนี้ไปเพียงแค่รอเวลารวบรวมคนให้ได้ พวกเขาก็จะมุ่งเดินทางตามไปจัดการพระเอกให้ได้เหมือนกัน ซึ่งพระเอกกับทาสดำหลังจากที่พวกเขาทั้งสองได้เดินทางมาสักพักแล้ว ก็ได้มาเจอกับพวกปีศาจกลุ่มหนึ่งที่เขาโจมตีเขา แถมก็ดูเหมือนว่าปีศาจตนนี้จะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก สามารถทำให้ทาสดำนั้นก็ถึงกับถูกโจมตี และก็เกือบที่ไม่รอดจากการโจมตีของมันเลย แต่ก็ยังดีที่มีพระเอกนั้นสามารถโจมตีและก็ช่วยทาสดำเอาไว้ได้ทำการใช้พลังของเขาพุ่งเข้าโจมตีปีศาจตัวนี้แบบรัวท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็สามารถใช้พลังแมลงพิษของเขาเข้าโจมตีฆ่าสังหารโหดปีศาจตัวนี้ลงไปได้ในที่สุดก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะมุ่งเดินทางกันต่อไปเพื่อสำรวจหาเมืองโบราณที่อยู่ที่นี่นั่นเองจนทำให้พระเอกนั้นก็ได้พาทาสดำนั้นแวะก่อนเนื่องด้วยที่ทาสดำนั้นถูกพิษจากปีศาจและร่างกายของเขาก็จะถูกกัดกร่อนกินไปเรื่อยๆพระเอกจึงได้ทำการนำหม้อผลิตยาของเขาออกมาทำการปรุงยาแก้พิษเป็นยาแก้พิษระดับ4ให้ทาสดำนั้นกินไปซึ่งทำให้ทาสดำนั้นก็หายกลับกลายเป็นปกติได้ในที่สุดก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางกันต่อไปแต่ก็ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะสัมผัสได้ถึงใครบางคนที่กำลังตามพวกเขามาอยู่พระเอกจึงได้เปิดพลังวงเวทของเขาทำการให้ทาสดำนั้นซ่อนตัวอยู่ในพลังวงเวทนี้และทันใดนั้นมันก็มีคนตามเข้ามาจริงๆซึ่งคนพวกนั้นก็เป็นคนที่ได้หาเรื่องพระเอกก่อนหน้านี้ก็คือปรมาจารย์หลิวและก็จิวโม่ชินอีกคนซึ่งมันก็ทำให้พระเอกก็รู้ว่าคนพวกนี้จะต้องเล่นงานพวกเขาตามพวกเขาไม่เลิกเป็นแน่แต่พระเอกนั้นก็ยังไม่มีความสามารถมากพอที่จัดการคนพวกนี้ได้เขานั้นจึงได้ทำการได้เพียงแค่รอเวลาเท่านั้นถ้าเกิดว่าต่อสู้ไปก็คงจะเสียเวลาเปล่าแถมหลังจากที่ทั้งสองตามพระเอกมาจนถึงที่พวกเขานั้นได้ทำการติดตาสัญลักษณ์กับพระเอกเอาไว้นำแผนที่ของพระเอกมาแต่พอพวกเขามาถึงก็ถึงกับตกใจเหมือนกันว่าทำไมที่พวกเขานั้นตามมาถึงแล้วทำไมไม่เจอพระเอกและก็ชายคนนั้นเลยซึ่งพวกเขานั้นก็สงสัยแล้วก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะเครื่องมือของพวกเขามันเสียไปหรือเปล่าพวกเขาจึงได้มุ่งเดินทางตามหาพระเอกกันต่อไปซึ่งพระเอกนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าคนพวกนี้จะต้องติดอะไรไว้ในตัวเขาแน่นอนพระเอกจึงได้ทำการสำรวจดูและท้ายที่สุดเขานั้นก็ได้เจอกับสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเป็นสัญลักษณ์ที่คอยติดตามนำทางให้คนพวกนั้นตามเขามาจนถึงที่นี่จึงทำให้พระเอกนั้นก็เลยได้นำตาสัญลักษณ์นี้ใส่ไว้ในกล่องและก็ให้ทาสดำนั้นนำไปโยนทิ้งออกไปจากที่นี่ให้โดยเร็วที่สุดอย่าให้พวกนั้นตามเจอพวกเขาเป็นอันเด็ดขาดก่อนที่ทั้งสองจะแยกตัวกันออกไป โดยพระเอกที่แยกตัวออกมาจากธาตุดำแล้วเขานั้นก็มาถึงยังจุดที่เขานั้นต้องการในที่สุดซึ่งจุดนี้มันก็คือเมืองหลวงโบราณใต้น้ำที่มีทรัพย์สมบัติมากมายที่เขานั้นต้องการที่ตามหาอยู่ในตอนนี้และเมื่อพระเอกมาถึงก็ได้กระโดดลงน้ำไปและก็มาโผล่ที่อีกฝั่งหนึ่งของมิติแห่งนี้เรียกง่ายๆก็คือมันเป็นเมืองใต้น้ำถ้าเกิดว่ามุดลงมามันก็จะกลับฝั่งการกลายเป็นบกอีกฝั่งนั่นเองหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินสำรวจดูสถานที่แห่งนี้จนท้ายที่สุดแล้วเขานั้นก็ได้มาเจอกับสมบัติวัตถุดิบอันล้ำค่าที่เขานั้นพยายามตามหาอยู่ในตอนนี้มันก็คือหยวนจื้อที่จะสามารถช่วยให้เขาเพิ่มความสามารถให้ไปถึงระดับวีรชนได้จึงทำให้พระเอกนั้นก็เลยคิดที่เข้าไปเอามันแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายเพราะมันก็ยังมีบาเรียป้องกันเอาไว้แถมมันก็ยังเป็นบาเรียระดับ5อีกด้วยยากที่สามารถทำลายได้แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ต้องรีบหาที่หลบกันก่อนเพราะในตอนนี้มันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งตามเข้าลงมาเหมือนกันและก็พยายามที่ทำลายสถานที่แห่งนี้เพื่อตามหาสมบัติล้ำค่าแต่ทว่าก็ดันได้มาเจอกับพระเอกที่อยู่ที่นี่และพวกเขานั้นก็ได้ถามกับพระเอกว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนและพยายามที่เข้าโจมตีพระเอกเหมือนกันแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ได้ห้ามคนพวกนั้นเอาไว้ว่าเขานั้นเป็นคนที่หลงมาที่นี่เท่านั้นและก็พยายามที่ตามหาทางออกแต่ก็หาทางออกไม่เจอซึ่งพระเอกก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับคนพวกนั้นว่าบาเรียนี้มันเป็นบาเรียระดับ5ยากที่สามารถทำได้และเขานั้นก็เป็นปรมาจารย์เรื่องของกับดักด้วยสามารถช่วยให้ทุกคนนั้นทำลายบาเรียนี้ได้แน่นอนรับรองว่าข้านั้นจะไม่เอาสมบัติออกไปจากที่นี่เป็นแน่จึงทำให้คนพวกนี้ก็เลยต้องยอมพระเอกไปก่อนที่พระเอกจะทำการใช้พลังของเขาเป็นธงทำลายเพื่อทำลายกับดักนี้ลงไปแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายเพราะการทำลายกับดักนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาเลยเพราะว่าการป้องกันมันเป็นการป้องกันระดับ5พระเอกมีเพียงแค่พลังที่อยู่ในระดับ4จึงยากที่สามารถป้องกันมันได้พระเอกจึงขอแรงจากทุกคนทำการโจมตีไปพร้อมๆกันเพื่อทำลายกับดักนี้แต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังทำลายกับดักนี้มันก็มีชายชราท่านหนึ่งปรากฏตัวออกมาซึ่งก็ทำให้เขาทั้งสี่ก็ได้ไปล้อมรอบตัวชายชราคนนี้เอาไว้ว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนซึ่งชายชราคนนี้ก็ได้บอกแกทั้งสี่ว่าเขานั้นเพียงแค่หลงทางบังเอิญมาที่นี่เท่านั้นและก็กำลังที่ออกไปจากที่นี่ให้ได้ซึ่งทั้งสี่ก็ยังไม่เชื่อว่าชายชราคนนี้เป็นคนหลงทางมาจึงทำให้ชายชราก็เลยได้ยื่นข้อเสนอให้แก่ทั้งสี่ว่าเขานั้นเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับ5เป็นปรมาจารย์กับดักสามารถทำลายกับดักระดับ5นี้ได้แน่นอนถ้าเกิดว่ายอมให้เขาช่วยและก็ปล่อยเขาไปเขานั้นจะยอมทำลายกับดักนี้และก็ไม่เอาสมบัติที่อยู่ที่นี่อีกด้วยจึงทำให้ทั้งสี่ก็ไม่มีทางเลือกเลยยอมให้ชายชราคนนี้ทำลายกับดักนี้ให้ไปซึ่งเขานั้นก็ได้ทำการรวบรวมพลังของเขาทำการโจมตีไปที่บาเรียระดับ5นี้ในทันทีและก็จบไปในตอนที่ 230 ก่อนนะครับกำลังที่จะสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะก็จบกันไปก่อนนะครับผมก็สำหรับคลิปหน้าก็จะเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บๆ